ฆ่า เอ็น พี ซี หรืออะไรสักอย่าง เราจะเข้าเซิร์ฟ อืม เราก็ยิงไปเลย ภารกิจวันนี้ของเราคือฆ่าคนให้หมด แหลกแหลกแหลก เราจะฆ่าไปเรื่อยๆ เราก็จะฆ่าไปแบบนี้ จนกว่าจะหมด เราก็จะฆ่าไปเรื่อยๆเลย เราจะลงไปตรงนู้น อืม เราก็ฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด อืม ฆ่าไปเรื่อยๆ เหลือร้อยสี่สิบคนแล้ว ตำรวจฆ่าผม อือ เหลือเก้าเจ็ดคนแล้ว เราก็จะฆ่าไปต่อ โอ้ย ก็เราก็จะฆ่าไปเรื่อยๆแบบนี้ เราก็จะฆ่า ฆ่า ฆ่าเหลือห้าสิบคนแล้ว สี่สิบห้าคน สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด นี่รีเบิร์ดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และจะมีวิดีโอดีๆมาฝากอีกนะครับ สวัสดีค่ะ